สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคนดีนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ย่อมยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นทั้งกับตนเองและสังคมโดยรวมอยู่เสมอค่ะแม้ว่ายามที่บ้านเมืองทุกเข็นนะคะคนดีแม้เพียงคนเดียวก็ย่อมสามารถช่วยเหลือคนได้อีกนับร้อยนับพันค่ะหากจะเปรียบบุคคลซึ่งเป็นต้นแบบในการทำความดีได้ดีที่สุดในโลกใบนี้นะคะคงไม่มีใครเกินองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ เพราะว่าชีวิตในสังสารวัตอันยาวไกลนี้นะคะสัพสัต์ก็เปรียบเสมือนกับบุคคลที่ว่าอยู่ในทะเลทุกข์ที่หาฝั่งไม่เจอจนกระทั่งพระสมมาสัมพุทธเจ้าได้บังเกิดขึ้นแล้วก็นำพาทางพ้นทุกข์ให้กับพวกเราทุกคนค่ะทําให้เราทุกวันนี้นะคะมีต้นแบบในการดําเนินชีวิตที่ดีงามและก็มีเป้าหมายในการดํารงชีวิตนําพาชีวิตไปสู่ความสุขที่แท้จริงได้ค่ะมหากันหาชาด อันพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดสัตว์โลกนั้นนับเป็นคุณอันมหาศาลนักการหนึ่งในพุทธการสมัยในธรรมสภาได้พรนรณาถึงพระคุณดังนี้ขึ้นตั้งแต่พระพุทธศาสดาทรงตรัสรู้บรรลุสัมโพธิญาณแสดงพระธรรมจักรกับปวัฒนสูตรแก่พระปัญจวัคคี แสดงอธิตตะปริยาสูตรโปรดชตินสามพี่น้องโปรดองคุลีมานคนบากจนตั้งอยู่ในอรหัตผลเสด็จโปรดเหล่าเทวดา80โกดจนบรรลุธรรมประธานสรณะและศีลแก่สุชนทั่วแผ่นดินโลกจอมละมาเหล่านาและครุฑก็ยังได้รับพระกรุณาเมื่อทรงสดับคำสรรเสริญของเหล่าภิกษุสงฆ์พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนิชัยตถาคตจะบรรลุอภิสัมโพธิญาณแล้วถึงกระทำตนเป็นประโยชน์แก่สัตว์โลกในการก่อนแม้ยังมีกิเลสอยู่ก็ยังกระทำการเป็นประโยชน์แก่มหาชนมาแล้วเหมือนกันพระองค์ทรงตรัสเล่าอดีตชาติในชาติหนึ่งซึ่งทรงสวยพระชาติเป็นเท้าสักกะเทวราชอดีตนิทานในพระชาตินั้นคือมหากันนาชาล ซึ่งในยุคนั้นแผ่นดินพระศาสนาอยู่ในปลายสุดแห่งพุทธสมัยของพระกัสสปัสมาสมพุทธเจ้าเมื่อพระกัสสปุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้วจนการเวลาล่วงมานานศาสนาก็เสื่อมถอยลงภิกษุทั้งหลายทยอยกันออกไปจากพระศาสนาด้วยวิธีการต่างๆความเข้มแข็งในพระธรรมวินัยย่อหย่อนภิกษุจำนวนมากมิได้ลึกซึ้งในบทพระธรรมอีกต่อไป สิจาพี่จ๋าพิกูุรูปนั้นน่ะเขาคงไม่ได้สัมผัสความสุขอย่างเราหรอกเนาะนั่นน่ะสิบวดอยู่อย่างนั้นจะมีน้องนางที่ไหนมารักมาเอาใจดังนั้นแทบไม่ต้องกล่าวถึงพฤติกรรมของผู้คนทั้งหลายเพราะต่างก็พากันประพฤติผิดศีลกันทั่วนาทั้งสุราเมรัยและกิเลนกามามะน้องสาวมานั่งใกลๆพี่ เดี๋ยวพี่จะเอากำไรวงงามนี้เป็นรางวัลทั้งการป้นชิงทรัพย์าพยการฆ่ามนุษย์ด้วยกันเพียงเพื่อสิ่งของเล็กๆน้อยๆเท่านั้น <c oughs> วันนี้ปล้นได้เยอะเลยเราสบายจริงๆไม่ต้องออกแรงมากมายก็ได้เงินทองเยอะแยะเลย <c oughs> สาธุชนคนดีที่ยังพอมีเหลือชีวิตอยู่ก็คล้ายกับตายทั้งเป็นเพราะบ้านเมืองเวลานั้นอยู่ในขั้นกรียุค อย่าทำอะไรพวกเราเลยอย่าได้อะไรก็เอาไปเถอะอย่าทำร้ายลูกปีฉันเลยนะขอร้องนะอย่าทำอะไรเลยนะพ่อคุณใจพ่อทำด้วยอะไรอ่ะทำไมฉันใจร้ายนะผู้คนยีแย่งแบ่งฝ่ายกันเอาชนะเข็นฆ่าล้างผลานผู้ที่ไม่ใช่ฝ่ายตนอย่างไม่กลัวบาดเก่าเฮ้ยพวกเราเลุยเว้ยพวกนั้นมันบังอาจมาคิดขัดแย้งกับพวกเรามันต้องทำร้ายช่จัดการให้หมด พวกที่ไม่เห็นด้วยกับเราเนี่ยวางทางจเจริญแม้แต่เหล่าบัณฑิตก็พากันเสื่อมถอยสติปัญญาลุกขึ้นมาฆ่าฟันรักษาพวกพ้องและพากันถือเอาอัตตาของตนเป็นใหญ่ศีลธรรมเวลานั้นสิ้นไร้ไม่มีเหลือผู้คนก็พากันล้มหายตายจากกันไปอย่างรวดเร็วนั่นไงพวกนั้นมันมาแล้วน้อยคิดจะจัดการกับพวกเรามันไม่ง่ายดีหน่อยมั้งพวกมัน หาว่าที่พวกเราคิดผิดเนี่ยพวกมันนั่นแหละที่เชื่อกันผิดผิดแต่บนห้วงสวรรค์อันเป็นที่สุขติของเทพบุตรซึ่งจุติจากการดับขันของคนดีกลับกลายเป็นสวรรค์ว่างท้าสัก,กเทวราชไม่เห็นเทวบุตรใหม่จุติขึ้นก็เล็งเห็นถึงสาเหตุโอ้ความเสื่อมโทรมลงของพระศาสนานั่นเองชนทั้งหลายนะ่ะจึงขาดสิ่งยึดเหนี่ยวให้เกรงต่อบาป อันนี้จ้ามนุษย์เอ้ยเท้าสักกะผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์เห็นเหล่ามนุษย์โลกตายลงแล้วไปเกิดในอบายคือนรกขุมต่างๆมากมายคนเหล่านี้ผิดศีลห้าทั้งยังข่มเหงรังแกเอารัดเอาเปรียบผู้อ่อนแอไร้โอกาสอยู่เป็นอาจ,จินโอ๋อโอโลอละกัละกัน องอมรินทาราเทีจึงทรงตกลงพระไทยจะแสดงปฏิหารให้มนุษย์โลกเกรงกลัวต่อความชั่วลงไปจัดการความชั่วเบื้องล่างกันเถอะมาตุลีเธอจงแปลงกายเป็นสุนัขอสูรอันน่ากลัวเธอมาตุลีเราจะกลายร่างเป็นพรานล่ามนุษย์ควบคุมเธอลงไปยังพระนครข้างล่างนั่นตามพระประสงค์พระเจ้าค่ะแล้วบัดนั้นเบื้องวิมานของสักกัเทวราช ก็บังเกิดร่างสุนัขอสูรขึ้นอย่างน่ากลัวร่างนั้นกำยำดำปลอดโตเท่าม้าพ่วงที่ตัวใหญ่เขี้ยวแยกแสยะเท่าผลกล้วยท่าทางกระหายเลือดน,นั้นถูกดึงรังไว้ด้วยเชือกคล้องคอเส้นหนึ่งปลายเชือกคือร่างใหญ่โตกว่าของมหาเทพอมริงหรือเท้าสังกะเทวราชนั่นเองทรงแปลงร่างเป็นพรานล่าชีวิตในชุดแดงลิงขาดผ้าแดงตามวิธีของพราน ทำให้มนุษย์กลัวความชั่วกันเถิดมาตุลีแผ่นดินเบื้องล่างเวลานั้นทุรยุคเป็นแผ่นดินพาราณสีในสมัยของพระเจ้าอุตสินนรราชผู้นำที่ไม่อาจกำจัดความชั่วร้ายให้พ้นไปจากประชากรได้เลยแผ่นดินร้อนเป็นไฟเราจะจัดการกับคนชั่วเหล่านี้ยังไงดีนะปัญหาเนี่ยมันช่างหนักจริงๆ เมื่อมีสิ่งน่ากลัวลงมาจากฟ้าในเวลานั้นเสียงสะเทือนเลือนลั่นก็พลันบังเกิดขึ้นฆ่าคนชั่วฆ่าคนไม่มีศีลร่างยักษ์ทั้งพรานถืออาวุธและสุนัขอสูรผิวดำเหาะลงมาบนกำแพงหน้าพระตำหนักพระราชาเราจะฆ่าคนให้หมดเมืองแล้วเอาเนื้อให้สุนัขก,กินโอ้เช่นนั้นก็รอก่อนเถิด ถ้าสุนัขของท่านหิวเราก็จะให้อาหารในพระราชวังทั้งหมดแก่สุนัขของท่านพระเจ้าอุตสิงเข้าพระทัยตามวิสัยผู้ครอบครองว่าพร,รานและสุนัขยักษ์ใหญ่กำลังหิวอาหารแต่ครั้นนําข้าวปลาทั้งหมดของพระราชวังมาให้แล้วก็ยังไม่เพียงพอและครั้นได้เลิกเวลาทั้งเท้าสังก,กัดทิวราชและมาตุลีราชบุตรจำแลง ก็ส่งเสียงดังสะถานแผ่นดินเสียงนี้สะเทือนทั้งสกลจักรวาลชนิดที่มนุษย์ไม่เคยได้ยินมาก่อนฆ่าให้หมดเอาเนื้อมันมากินทุกชีวิตในรัศมีรอ,อยโยชน์ไม่อาจฟังด้วยโซปภาษาได้ผู้มีบุญน้อยทำชั่วมากถึงกับเสียชีวิตแม้พระราชาผู้มีบุญญาธิการยังไม่อาจทนทานได้โอ้ยหยุดหยุดเทิด ถ้าต้องการเลือดเนื้อสิ่งใดก็บอกเรามาเถิดเราจะจัดหามาให้สุนัขของเราจะกินเนื้อคนที่เป็นศัตรูของเราเท่านั้นแล้วศัตรูของท่านล่ะเขาเป็นคนเช่นไรเราจะนำตัวมันมาให้ท่านเดี๋ยวนี้พวกมันก็คือคนชั่วคนโลภคนไม่มีคุณธรรมผิดข้อปานาฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดข้อกาเม พูดเท็ดซอเสียดยุแยงเสพของมืนเมาและคนอักตันยูไม่รู้บุญคุณอีกทั้งนักบวชทุศีลหลอกปลดความทุกโศกแก่ผู้คนแลกค่าจ้างก็ล้วนต้องเป็นอาหารแก่สุนัขเราเสียงประกาศของพรานจำแหลงกายดังแทรกไปทุกอนูอากาศเหล่าคนชั่วที่ยังเหลืออยู่ได้เพราะมีอำนาจกำจัดผู้อื่นได้ยินกันโทษนา มหาเทพักราษเมื่อเห็นผู้คนหวาดกลัวความตายจนพอใจแล้วก็ค่อยๆค,คืนร่างเดิมดูก่อนมหาราชต่อไปโลกนี้นะ่ะจะพินาศเพราะเหล่าประชาชนประมาทพากันประพฤติช,ชั่วตายแล้วไปแออัดอยู่ในนรกกระพุมจงกลับตนตั้งใจไว้ในความดีโดยไม่ประมาเทเถิดพระศาสนาอันเสื่อมทรมนี้นะ่ะจะยืนไปได้อีกพันปี ท้าสก,กเทวราชแสดงธรรมแล้วก็พามาตุลีกลับวิมานของพระองค์ไปแต่นั้นจนบนัดนี้การเวลาก็ผ่านมาแล้วกว่าพันห้าร้อยปีสมควรสะดุ้งกลัวกันได้หรือยังหนอมนุษย์ในพุทธกาลสมัยนั้นมาตุลีเทพบุตรกําเนิดมาเป็นพระอานนท์เท้าสก,กเทวราชสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจา้า จากเรื่องราวนี้นะคะทำให้เราเห็นได้ว่าถ้าได้ผู้ปกครองที่มีคุณธรรมก็ทำให้ประชาชนมีความสุขสงบร่มเย็นเปรียบเสมือนกับอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่มีเงาบังแดดเย็นสบายค่ะดังเช่นเรื่องราวของพระโพธิสัตว์นะคะที่ได้ช่วยแก้ไขสถานการณ์อันเลวร้ายของบ้านเมืองให้กลับมาสงบสุขได้เพราะว่าคุณธรรมเปรียบเสมือนเกราะแก้วป้องกันภัยค่ะและใครนะคะที่ได้ยินได้ฟังกิตติศัพท์อันดีงามก็ย่อมสรรเสริญและเคารพนับถือค่ะ ดังนั้นนะคะเราชาวผู้ทุกคนค่ะควรตั้งใจดําเนินตามร้อยบาตรของพระบรมศาสดานะคะในการทํากายวาจาใจของเราให้บริสุทธิ์ด้วยการทําทานรักษาศีลเจริญภาวนาจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ไม่ประมาทในชีวิตค่ะสำหรับในครั้งต่อไปนะคะคุณผู้ชมจะได้รับชมเรื่องราวคุณธรรมพื้นฐานอันสำคัญค่ะ ซึ่งบุคคลพึงปฏิบัตินั่นก็คือการเคารพบ,บูชาบุคคลที่ควรบูชานั่นเองค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะการเคารพบ,บูชาต่อคุณพระธนตรยัยซึ่งมีพระคุณไม่มีประมาณส่วนว่าคุณธรรมเหล่านั้นจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมได้ในครั้งต่อไปนะคะสําหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ